สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Exclusive Health Talk รายการสาระความรู้ดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่าไอโอดีนไหมคะแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมว่าไอโอดีนคืออะไรเราจะทำความรู้จักกันในเรื่องนี้กันค่ะวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากคุณสุพจน์รื่นเริงกิจนักโภชนาการชำนาญการพิเศษหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมโภชนาการวัยทำงานและผู้สูงอายุสำนักโภชนาการกรมอนามัยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะไอโอดีนคืออะไรคะ
ไอโอดีนก็ต้องบอกว่าเป็นแร่ธาตุตัวหนึ่งนะครับหรือถ้ามาในมุมของโภชนาการก็คือเป็นสารอาหารตัวหนึ่งนะครับที่ร่างกายจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับในการที่จะใช้ในเรื่องของการควบคุมนะครับในเรื่องของตัว ฮอร์โมนไทรอยด์นะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตของระบบประสาทและก็สมองโดยเฉพาะในพวกหญิงวัยเจริญพันธุ์นะครับแล้วก็ในของหญิงตั้งครรภ์นะคะได้มีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยจริงต้องบอกว่าร่างกายเราเนี่ยทุกช่วงวัยเลยยังมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับ
ค่ะ ไอโอดีน
สารไอโอดีนอยู่นะครับสารไอโอดีนอยู่นะครับ
ค่ะ แล้วสารเนี้ยเราจะหาจากที่ไหนได้บ้างคะไอโอดีน
จริงๆแล้วต้องบอกว่าในธรรมชาติเนี่ย สิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันสามารถมีหมดเลยนะครับในอาหารในเครื่องดื่มในน้ำอะไรพวกนี้มีสารไอโอดีนแต่ว่าปริมาณเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่เพียงพอกับความต้องการของร่างกายนะครับดังนั้นเราจึงต้องเรียกว่าได้รับเสริมเข้าไป
ค่ะ อืม
นะครับในวันวันหนึ่งเนี่ยยังไงเราต้องได้ไอโอดีนอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับสำหรับคนปกติทั่วไปเนี่ยประมาณ150ไมโครกรัมซึ่งเล็กมากน้อยมากเลยนะครับ150ไมโครกรัมแต่ว่าร่างกายยัง
ต้องได้รับในทุกๆวัน
จำเป็น ต้องได้รับอยู่ทุกๆวัยทุกๆทุกวันเลยนะครับ
ปริมาณเท่ากันใช่ไหมคะ 150 ไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กหรือว่ายังไงเอ่ย
ใช่ปริมาณเท่ากันแต่ว่า มันจะมีอย่างนี้ครับถ้าเป็นหญิงวัยเจริญพันธุ์นะครับหญิงตั้งครรภ์เนี่ยจะต้องได้รับเยอะหน่อยนึงนะครับต้องรับในปริมาณค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นหญิงตั้งครรภ์เนี่ยต้องการเพิ่มเป็น220ไมโครกรัมต่อวันนะครับถ้าหญิงให้นมบุตรก็ประมาณ290ไมโครกรัมนั่นหมายความว่าทั้งหญิงตั้งครรภ์หญิงวัยเจริญพันธุ์จะต้องเสริมนะครับต้องได้เสริมในเรื่องของตัวไอโอดีนเข้าไปนะครับคุณหมอเนี่ยเวลาไปฝากครรภ์เนี่ยคุณหมอก็จะให้เลยนะครับตัว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เป็น
เม็ดเป็นยาเม็ดนะครับใช่เป็นวิตามินเสริมนะครับจะมีอยู่3ตัวนะครับมีธาตุเหล็กไอโอดีนแล้วก็โฟเลตนะครับ
อ๋อเป็นไอโอดีนอย่างนั้นเหรอคะ อ๋อ ค่ะ ซึ่งจำเป็นกับคุณแม่
จำเป็นนะครับต้องได้รับนะครับ
แน่นอนค่ะ แล้วถ้าเกิดเราทั่วๆไปเนี่ยไม่ได้รับไอโอดีนมันจะเป็นยังไงคะร่างกายจะส่งผลอะไรกับเรา
ถ้าเป็นวัยทำงานเนาะวัยผู้ใหญ่อย่างพวกเราเนี่ยก็จะมีอาการรู้สึกแบบง่วงซึม เฉื่อยชาอะไรพวกนี้ไม่กระปี้กระเป๋านะครับไม่กระปี้กระเป๋านะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าขาดในปริมาณเยอะๆสมัยก่อนเคยเห็นไหมเอ่ยที่เราเรียกว่าโรคคอพอก
อ๋อ อืม ค่ะ คอพอก <chuckles> ภาพยังติดตา
อันนั้นน่ะคือเรียกว่าเป็นการขาดสารไอโอดีนในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งอันนั้นในอดีตเมื่อประมาณสัก 40-50 ปีก่อนนะครับประเทศไทยยังมีอยู่แต่ปัจจุบันนี้ต้องบอกน้อยมากแทบไม่มีแล้วเพราะว่าในสารอาหารในอาหารต่างๆเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขมีการออกกฎหมายเนาะว่าจะต้องมีการเติมสารไอโอดีนเข้าไปอย่างเช่นในเกลือในเครื่องปรุงรสต่างๆอะไรพวกนี้นะครับเพื่อที่จะให้ได้ปริมาณสารไอโอดีนก็เลยทำให้คนที่เป็นจากโรคคอพอกเนี่ยที่ขาดสารอาหารสารไอโอดีนเยอะเนี่ยไม่มีแล้วนะครับในบ้านเราแต่ก็ยังมีอยู่นะก็คืออย่างที่บอกแหละว่าถ้าสมมติขาดปุ๊บเนี่ยในช่วงของวัยทำงานเนี่ยก็ทำให้รู้สึกเฉื่อยชารู้สึก
อ๋อ อืมค่ะ ค่ะ
เรียกว่าทำงานไม่กระปรี้กระเปร่าแต่ถ้าเกิดเป็นหญิงตั้งครรภ์เกิดขาดไอโอดีนนะครับลูกออกมาเนี่ยก็เรียกว่า อาจจะทำให้มีอาการแบบเสื่องซึมเฉื่อยชาการเจริญเติบโตพัฒนาการทางสมองก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดขาดในปริมาณมากเนี่ยอาจจะทำให้เด็กในครรภ์เนี่ยเสียชีวิตได้
รุนแรงเหมือนกันนะคะอืม
นะครับรุนแรงนะครับรุนแรงนะครับ
แล้วอย่างในอาหารทั่วๆไปอย่างเงี้ยที่อยู่ในเครื่องปรุงรสอย่างเงี้ยก็จะมีไอโอดีนอยู่แล้วแล้วถ้ามีอาหารอันไหนอีกบ้างไหมคะใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ธรรมชาติใช่ไหมครับในธรรมชาติจริงๆก็จะมีพวกในกุ้งในปลาในอะไรพวกนี้นะครับพวกอาหารทะเลเนี่ยก็จะมีไอโอดีนแต่ถามว่าเพียงพอไหมก็ยังไม่เพียงพอนะครับสาหร่ายทะเลอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีพวกสารไอโอดีนอยู่ในไข่นะครับไข่ก็มีสารไอโอดีนนะครับ
อืม
ยิ่งถ้าเกิดไข่เดี๋ยวนี้นะครับบางฟาร์มเนี่ยเขาจะเลี้ยงโดยการที่จะ ในอาหารที่ให้ไก่เนี่ยเขาใส่ไอโอดีนเข้าไปนะครับก็ทำให้ไข่เนี่ยที่
ใส่บำรุงไปแล้วอืม
ไก่ไข่ออกมาเนี่ยก็จะมีสารไอโอดีนเข้าไปด้วย
อืมค่ะ
นะครับ
แล้วถ้าเราเมื่อกี้บอกว่าขาดไปแล้วถ้าเรากินเกินอย่างเงี้ยคะมันจะยังไง
จริงๆต้องบอกไงครับถ้าเกินเนี่ยกระบวนการขับของร่างกายเราเนี่ยสามารถขับได้นะครับขับได้แต่ถ้าเกิดสมมุติเกินร่างกายขับออกไม่หมดอะไรเงี้ยก็อาจจะมีผลกับร่างกายได้เหมือนกัน
หรือไม่ อ๋อ อ๋อ
นะครับ ที่เรียกว่าได้รับสารไอโอดีนเยอะเกินไปนะครับ
มากเกินไป แล้วเราก็จะรู้เองไหมคะว่ามันเกินหรือว่ายังไงหรือร่างกายมันขับออกไปเลย
จริงๆอย่างที่บอกแล้วร่างกายเราสามารถขับออกเองได้นะครับขับออกเองได้แต่จริงๆต้องบอกว่าคนไทยเนี่ย
อ๋อ
ไม่น่าจะกินเกินนะครับไม่น่าจะกินเกินหรอก
อ๋อค่ะน่าจะเพียงพอแล้วในแต่ละวันใช่ไหมคะ
เพียงพออยู่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเลือกซื้อผลิตภัณฑ์นะครับอย่างเช่นเกลือก็ต้องเป็นเกลือที่เสริมไอโอดีน
อืม อืม
น้ำปลาซอสปรุงรสอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวนี้มีการเติมไอโอดีนเข้าไป
ซอสปรุงรส ใช่บางที
นะครับถ้าเรากินแค่นิดๆหน่อยๆก็เพียงพอแล้วนะครับเพียงพอแล้วเพราะว่า
โอเค
อย่างที่บอกนะวันหนึ่งแค่150ไมโครกรัมซึ่งมันน้อยมาก
น้อยเนาะ <chuckles>
น้อยมากนะครับแต่ว่ายังต้องการนะร่างกายยังต้องการและร่างกายเราไม่สามารถผลิตเองได้นะครับในเรื่องของสารไอโอดีนต้องกินเข้าไปนะครับ
ก็ยังต้องการยา อืมต้องเติมเข้าไป อ๋อค่ะค่ะแล้วสุดท้ายนี่คืออยากจะให้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนิดหนึ่งอะค่ะเกี่ยวกับการบริโภคไอโอดีนแล้วก็จำเป็นอยู่ไหมหรือว่าตัดไปเลยก็คือสุดท้ายก็ยังจำเป็นใช่ไหมคะ
ครับ ยังจำเป็นอยู่นะครับก็ฝากไว้อย่างนี้นะครับเวลาจะไปเลือกซื้อผลิตภัณฑ์นะครับเครื่องปรุงรสอย่างที่บอกแล้วว่ากระทรวงสาธารณสุขเราเนี่ยมีการออกกฎหมายมาว่าต้องให้ผู้ผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเกลือนะครับหรือว่าเครื่องปรุงรสอย่างอื่นอะไรพวกนี้นะครับจะต้องมีการเติมสารไอโอดีนเข้าไปเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับสารไอโอดีนเข้าไปนะครับก็เวลาซื้อนะครับให้สังเกตที่ฉลากแล้วกันว่าเขาเขียนว่ามีการเติมสารไอโอดีนเข้าไปหรือเปล่า
ค่ะ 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 อ๋อถ้ามีก็มั่นใจได้ว่ายังไงเราต้องปรุงอยู่แล้วมันก็จะเข้าสู่ร่างกายเราได้เพียงพอค่ะ
นะครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ ก็แค่ปริมาณนิดเดียวนะครับกินแค่นิดเดียวก็เราก็ได้เพียงพอแล้ว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะรายการ Exclusive Health Talk ค่ะก็ได้รับสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องไอโอดีนที่หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะวันนี้เราก็ได้รับเกียรตินะคะจากวิทยากรค่ะคุณสุพจน์รื่นเริงกิจนักโภชนาการชำนาญการพิเศษนะคะหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมโภชนาการวัยทำงานและผู้สูงอายุ จากสำนักโภชนาการกรมอนามัยที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วพบกันใหม่นะคะกับรายการ Exclusive Health Talk ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ